พูนนะ นอนอยู่พี่ เห็ดผึ้งหวาน พูนนะ มันเล่าคัก นอนที่ตูดปูดอยู่ พูนนะโอ้ย สวยงามอีหลี เลิศมาก อีกดอกนึง โอ้ย โอ้ยเสียงยุง เบิ่งแล้วเด้อ มันหยังนี่พุ่นน่ะ โอ้โห โอ้ย กำลังโผล่ขึ้นมาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ นอนอยู่น้ำดินน่ะ สุดยอดอีดี ใส่ละมีดนะ ขอตัดขาเอาเสือมัน ไว้นี่จักหน่อยกัน โอ้ยจักหน่อยพะนะ สุดยอดเลย พี่เบิ่งเล่าเนี่ยนี่พูนนะ เบิ่งเล่าเบิ่งเล่า ผึ้งหวาน มันกำลังมากินกำลังสิเดินทางมา เฮ้อเสียใจด้วยจ้ะ สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดเอายุงกัดหน้าผาก เบิ่งแน่นี่ โอ้ ดอกน้อยเพิ่น ว่าถากยุกแล้ว ฮึ ฮึ กำลังพุดโผล่ขึ้นมาอันนี้ก็ถากจอแล้วเรื่องแต่ตัว ฮึน่ะ ต้นกำต้นก็เงาเว้ย เลิศเลิศเลิศ มันบ่นี่ บ่แม่น โอ้ยเบิ่งเลยปัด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 โอ้ย เห็ดผึ่งหวาน มาปลาหน่อยดอกแรกแหกมัน
โอ้สวย
เห็ด โอ้ ว้าว
แคโรเซียสวย
สวย
สวย
เออสวย <laughs> สวยอีกอะโอ้งามงามงามอ้าวดอกที่สอง ดอกที่สองโอ้ยนี่มันเห็ดผึ่งเข่าบ่เอา
เข้ามาจ้ะ
เห็ดเห็ดผึ่งเข่า เห็ดผึ่งอีหยังกันเนี่ยนั่นไม่เห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งเนยเห็นไหมแต่ว่าลูกยายดอเธอน่ะเขาจะมาเก็บเอาได้นี่ เอาไปได้จับแล้วเก็บแล้วไป ไปใส่กินได้มันกินได้หมดแล้วเขาจะเอาไปเฮ็ดอบแห้ง แล้วเขาไว้ถ้าพัดแม่หญิง
เอ้าเมื่อกี้เห็ดอันนั้นอยู่นี่ไปใส่ดอกนึงอะ
เห็ดหยัง
เห็ดอันนั้นแม่
เห็ดหยัง
เห็ดผึ้งหวานนะอยู่นี่ดอกนึง
มันจะมีเห็ดผึ่งหวานมาแต่ใส่
นี่มันเหยียบรถที่นอป้ากับหลานน่ะ
มันจะมีเห็ดผึ่งหวานมันมันคือเห็ดผึ่งหวานเลยฉันเก็บไปเถอะบางนึงค่ะ
โอ้อาชิเมน
หาว่าเห็ดผึ่งหวานมาหาว่าป้ากับหลานเหยียบเห็ด
อืม
อืม
เอ้าแม่ตา
อืม โอ้ยกำลังเกิดพุ่นน่ะ โอ้ สดจัน สดจันดีกะ ว้าว yeah ซีสเกสโอ้ซี โอ้ ไฟ โอ้ย เอาไว้ท่ากินซะ โอ้ยพุ่นน่ะ ย่างพุ่นน่ะย่างพูนย่างเก็บเห็ดน้ำพุ่นน่ะเพิ่นเน้นขั้นขาก คำ อีกเวีย
ถอดจู
<laughs> จักสิกินหยังหลายอย่างโบดพุ่นน่ะ
ไว้หัวมันเหรอมาติดนี่เหรอ
เยเล่นน่ะ ปลานี่เฮ็ดบ้านนี่ออกได้ดอกเดียว อย่าบาแนนไปให้บาแนนสเก็ต ไม่ให้บาแนน yeah.